อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับกับ Sunday Coffee นะฮะ อี พี ประจำวันนี้นะฮะหกโมงครึ่งตอนเช้า ก็วันนี้มีข่าวที่จะมาเล่า แล้วก็มีเรื่องที่จะมาแชร์กันนะฮะ อันดับแรกก่อนเลยเอาเอาข่าวก่อนแล้วกัน ช่วงที่ผ่านมาก็จะมีข่าวที่น่าสนุกอยู่สองข่าวนะครับในวงการสมาร์ทโฟนนะฮะ ข่าวแรกเลยเก่านิดนึงนะฮะ แต่ยังไม่เอาเท่าไหร่คือ MediaTek ผู้ผลิต ซี พี ยู นะครับให้กับสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นนั้นโดนจับได้ว่าโกงคะแนนนะฮะโกงคะแนน benchmark ในการทดสอบความเร็วบนมือถือ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆแบรนด์นะฮะก็มีการปรับแต่งตัวเลขนะฮะอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าโกงชัดเจนแต่ว่าคือมีการปรับแต่งตัวเลขหรือมีการปรับ boost มีการอะไรสักอย่างนี่นะในตอนที่เอาเครื่องแล้วทำ benchmark ก็หลังสุดก็เป็น MediaTek นะครับ ซึ่งรุ่นนะครับที่มีปัญหานั้นใช้อยู่กับ Oppo Reno สาม Pro เอ่อ Oppo เอฟ สิบห้า เอฟ เก้า Pro Vivo เอส วัน Note เอ่อ Xiaomi Note แปด Pro Realme ซี สาม iVoomi มันรู้จักนะฮะ ไอ ทู Lite แล้วก็ Sony เอ็กซ์ เอ หนึ่ง นะฮะอย่างที่บอกแล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกใหม่มากนักที่หลายๆแบรนด์นั้นจะมีการทำ พวก คะแนนที่มันมีที่มันไม่โปร่งใส ปีก่อนๆก็จะมี Samsung ก็จะมีโดนไปบางรุ่น เวลารีวิวของผมนั้นถึงมักจะไม่ค่อยได้ลง benchmark อะไรเท่าไหร่นักก็จะเป็นพี่อาร์ตมาร์คพี่อาร์ตมาร์คซะแทน ข่าวที่สองนั้นก็คืออารมณ์เดิมๆครับ คล้ายๆ fake news แต่ไม่ใช่ fake news เป็น fake advertisement นะครับ ก็ Huawei นะครับ พี สี่สิบ โดนอีกแล้วครับ จับได้นะครับ โดยในโฆษณาของ Huawei นั้นนะครับ มีการถือมือถือแล้วก็มีลงมีรูปที่อยู่บนหน้าจอที่จะสื่อให้เห็นว่าภาพนั้นถ่ายด้วย Huawei แต่ต้นทางนะครับจากเว็บเอ่อเว่ยป๋อนะครับ โดยนายจิมมี่หัวนะครับ ก็ไปเห็นภาพก็เฮ้ยภาพนี้คุ้นๆว่ะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็เลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตจนเจอว่าภาพนี้เป็นภาพเก่า ถ่ายด้วย Nikon ดี แปดห้าศูนย์ นะครับ ดี เอส แอล อาร์ ตัวเนี้ยมีการแชร์ลงบนแพลตฟอร์ม ห้าร้อย พี เอ็กซ์ สุดท้ายก็ Huawei ก็ออกมาขอโทษแล้วก็เป็นความผิดพลาดของทีมทำสื่อโฆษณาที่ลืมใส่ข้อความไว้ว่าเป็นภาพที่ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะฮะ ก็เหมือนอย่างที่พี่อาร์ตเคยแซว Samsung เอส ยี่สิบ เอ่อ Ultra ห้าจี ไปว่าเฮ้ยที่แบบคุณซูมคนที่อยู่บนบอลลูนแล้วโบกมือ แล้วคุณก็แอบขึ้นตัวเล็กๆว่าภาพที่ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น อันนี้จะเป็นหลักทางกฎหมาย ดังนั้นผมก็เลยมักจะนะครับซื้อมือถือมารีวิวแล้วจะขยี้ไอ้ตามที่มันชอบโฆษณาให้เกินจริงให้เรารู้สึกเข้าใจผิด ก็จะเป็นสองข่าวที่น่าตื่นเต้นแต่เล่าแล้วดูไม่ค่อยตื่นเต้นนะมันยังเช้าอยู่มั้งก็เอาเป็นว่าเป็นสองข่าวที่สะกิดให้เราได้คิดว่าเฮ้ยโฆษณาก็คือโฆษณาอยู่บนยังค่ำนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเลยเป็นเรื่องที่อยากจะมาแชร์มากกว่าสำหรับคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แต่จริงๆขอไม่ใช้คำว่ายูทูบเบอร์ขอใช้คำว่าครีเอเตอร์ดีกว่าครีเอเตอร์นั้นไม่ได้จำกัดแค่ YouTube ก็จะเป็น Facebook ไอ จี YouTube หรือว่า TikTok หรืออะไรก็ตามที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ในการ แชร์ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์เนี่ย ช่วงนี้ต้องบอกเลยช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย หลายๆคนอยู่บ้านนะครับ หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำอะไรที่มัน อยากจะสร้างคอนเทนต์น่ะ เห็นเขาสร้างอยากสร้างบ้าง เอ่อ เห็นยูทูบเบอร์เงินล้าน เฮ้ยอยากได้เงินล้าน อยากเก็บเงินล้านจาก YouTube บ้าง ประกอบกับมี เอ่อ พี่ที่เป็นทีมกราฟิกเนี่ย คุณกอบก็มีการคุยกันว่าเฮ้ย คุณอาร์ตผมอยากเริ่มทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย เริ่มยังไงดี ก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังว่าจริงๆการเริ่ม YouTube นั้น คุณเริ่มได้เลยนะครับ แน่นอนบนโลกออนไลน์บนช่อง YouTube อะไรเงี้ยจะมีหลักสูตรมากมายมีกูรูมาบอก ผมไม่ใช่กูรูนะครับ ผมแค่เป็นคนที่ทำ YouTube เป็น hobby จะมีกูรูบอกคุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คอนเทนต์ให้ปังมันต้อง เนื้อหาต้องดีรูปจะต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันจะต้องได้จะต้องมีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่ากำแพงสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณเป็นครีเอเตอร์ได้เนี่ย ไม่ใช่อุปกรณ์ ไม่ใช่คอนเทนต์ มันคือคลิปแรกที่คุณจะทำถ้าคุณเริ่มทำคลิปแรกได้แล้วเนี่ยคุณจะเห็นภาพ ที่กว้างกว่าเดิมก่อนที่คุณจะเป็นเหมือนกับคุณไม่เคยเป็นครีเอเตอร์มาก่อนคุณก็จะคิดนั่นคิดนี่คิดนู่นพอคุณเป็นครีเอเตอร์แล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันทำงานยังไงมันมีผลอะไรยังไงบ้างความกังวลเป็นกำแพงแรกการค้นหาข้อมูลนั้นดีแต่ค้นหาข้อมูลมากเกินไปทำให้เราไม่กล้าที่จะเริ่ม บอกเลยครับว่าคุณเนี่ยคุณเริ่มทำได้เลยนะครับอยากคิดอะไรทำอะไรทำได้เลยสิ่งที่ผมจะแนะนำได้ก็คือข้อหนึ่งเนี่ยให้เริ่มทำจากสิ่งที่ตัวเองชอบจากสิ่งที่ตัวเองรักอย่าคิดที่จะทำเพื่อจะหวังจับเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นต่อเดือน จากไม่ว่าจะโฆษณาของ YouTube หรือว่าจากแบรนด์ที่มาจ่ายเงินจ้างคุณก็ตามอย่าได้คิดทำในสิ่งที่เรารักนะครับสิ่งที่เรารัก อาจจะไม่ได้สร้างเงินให้เราแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสนุกอันนี้คือกำไรข้อหนึ่งเลยสิ่งที่สองที่จะแนะนำในการเป็นครีเอเตอร์นั้นก็คือ เริ่มทำฮะเหมือนที่เมื่อกี้บอกไปแล้วถ้าคุณไม่เริ่มคุณจะไม่รู้คุณไม่ต้องไปเฮ้ยแม่งจะต้องซื้อกล้องอะไรจะต้องจัดไฟยังไงจะต้องอะไรยังไง ผมว่า คลิปแรกๆเนี่ยไม่จำเป็นหรอกมือถือก็ถ่ายได้ ใกล้ตัวเลยคือหยิบมือถือมาปุ๊บไปหาที่สว่างหน่อยนะไม่ใช่ไปหมกอยู่มุมห้องแล้วแม่งถ่ายมาภาพแตกๆนะก็ไม่ไหวนะสว่างหน่อยนะครับไปลานจอดรถออกไปหน้าบ้านหรือว่าอยู่คอนโดก็ออกไปตรงระเบียงก็ได้ เอามือถือก็ได้หรือถ้าเกิดคุณมีขาตั้งกล้องซึ่ง ปกติเวลาซื้อมือถือตามช็อปพวกช็อปขายมือถือพวก ที จี พวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแถมเป็นเซตอยู่แล้วเป็นไม้เซลฟี่ที่มีขาตั้งเอามาลองใช้ได้ถ้าไม่มีจริงๆก็คุณก็หาอะไรวางพิงขวดก็ได้จัดมุมให้ดีนิดนึงเริ่มถ่ายทำเป็นครีเอเตอร์ได้ทันทีนะครับพูด ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดดังนั้นสคริปต์อาจจะไม่จำเป็นเหมือนผมเนี่ยทำทุกคลิปไม่เคยมีสคริปต์ อ๋อ แล้วก็ ร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในคอนเทนต์ของผมนะครับที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยถ่ายจากมือถือทั้งสิ้นเลยนะครับ จะมีอัปเกรดก็จะเป็นไมค์ติดปก หรือว่าไมค์ shotgun แต่สำหรับคลิปเริ่มต้นนั้นบอกเลยไม่จำเป็น ข้อสามนะครับที่จะแนะนำคืออย่ากลัวครับ กลัวเฮ้ยทำมาแล้วเดี๋ยวมันไม่ปัง เดี๋ยวมันไม่ว้าวอยากทำไงให้มันไวรัลต้องมานั่งเฟ้นสมองคิด อย่าครับไม่ต้องคิดแล้วครับ บอกเลยว่า สิบ คลิปแรกคุณอัพขึ้นไปเนี่ยไม่มีใครดูหรอก มันคนดูน้อยมากๆอ่ะคุณจะมีคลิปแรกคุณดูคนดูคุณสักสิบคน ที่ไม่ใช่แบบแชร์ให้พวกเพื่อนฝูงให้ญาติให้พี่ให้น้องให้พ่อแม่ให้ช่วยดูหน่อย ไม่นับนะ เอาออร์แกนิกเลยที่แบบคนเปิดมาเจอคลิปคุณหรือคน search เจอคลิปคุณเนี่ย คลิปแรกนะเกินสิบ ยี่สิบ คนนะจงภูมิใจแล้วครับยูทูบเบอร์เงินล้านทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเริ่มมาจากตรงนั้นทั้งนั้นเลย อย่าดูตอนที่เขาดังแล้วครับดูตอนที่เขาเริ่มทุกคนเหมือนกันหมด ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับสิบคลิปแรกถือว่าคุณได้ลองผิดลองถูก คลิปแรกคุณได้ก้าวเข้าประตูสู่ครีเอเตอร์แล้ว คุณพอเข้าใจแล้วถ่ายมาคลิปแรกห่วยแตกก็ตามอัพขึ้นไปครับอัพขึ้นไปเป็น benchmark ให้ตัวเอง วันหลังถ้าอายหรือว่าถ้าคิดว่าให้แม่งห่วยจัดเนี่ยลบทิ้งได้ หรือว่าซ่อนตั้งเป็น private จำกัดการมองเห็นก็ยังได้นะครับ ไม่เป็นไรเลย พอคุณทำคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามคุณจะพอเห็นภาพคุณจะพอรู้แล้วว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงถึงจะตัดต่อง่าย ต้องทำยังไงถึงจะแบบไม่ต้องตัดต่อเลยคืออัพได้เลยหรือว่าทำยังไงรู้สึกว่าเราสนุกกับมัน ข้อที่สี่นะครับก็คือข้อควรระวังนะครับ การทำคอนเทนต์ต่อให้เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบก็ตามเนี่ยแต่หนึ่งเราต้องไม่ขัดต่อกฎหมายสองเราต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์เราไม่ใช่ไปเอาเพลงใครมาลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แล้วก็สามเนี่ยแนะนำเป็นการส่วนตัวว่าเราพยายามทำคลิปที่ไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีหรือความเชื่อเลี่ยงได้เลี่ยงครับ จะทำคลิปไปเที่ยวเล้าไปลงอ่างไม่มีใครว่าหรือเปล่าวะไม่รู้สิหรือจะรีวิว เอ วี อันนี้ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคุณอย่าไปทำให้มันฝืนความเป็นคนไทยอ่ะคุณจะไปเดินไปเล่นหัวไปล้อเลียนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสมันก็ไม่ควรปะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปแต่บอกเลยว่า นี่คือสิ่งที่ผมบอก พี่ที่เป็นกราฟิกเขาที่เขาอยากทำคอนเทนต์ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราได้ลองผิดลองถูกนะครับใครที่ work from home หรือว่า half pay โดนจ่ายเงินครึ่งเดียวแล้วทำงานลดเวลาการทำงานลงไปเปลี่ยนกะหรือว่ามีเวลาว่าง บอกเลยว่า ถ้าคิดจะเป็นครีเอเตอร์ให้เริ่มทำครับเริ่มทำเริ่มอัพเริ่มลองดูว่าเป็นยังไงบ้างคุณจะได้ศึกษาข้อมูลไปเขาเรียกว่า learning curve คุณสามารถเรียนรู้ไปด้วยกับการทำงานไปด้วยและการปรับตัวไปแล้ววันหนึ่งคุณจะได้คลิปที่ดีๆแล้วพอคุณทำไปเรื่อยๆคุณสะสมคลิปไปเรื่อยๆดีบ้างไม่ดีบ้างทำไปเรื่อยๆเนี่ย พอวันไหนที่คุณดังเนี่ยมันจะเกิดเรียกว่าเกิดการ bounce ที่คนจะกลับดูคลิปเก่าๆของคุณนั่นแหละครับที่คุณจะได้ generate เงินหรือคุณจะได้หาเงินจากการโฆษณาบน Facebook แต่ถ้าคุณหวังทำคลิปแล้วปังคุณปังก็เหมือนจุดพลุดังปุ้งแล้วก็ร่วงเพราะคุณมีแค่คลิปสองคลิปรายได้ของคุณก็จะจำกัดอยู่แค่คลิปสองคลิปดังนั้นวันแรกบอกเลยว่าอย่ากังวลมากไม่ไม่ต้องให้มันปังในคลิปแรกเพราะปังคลิปแรกไม่รวยครับต้องมีคลิปสต็อกเยอะถึงจะรวย เป็น creator นะครับไม่ว่าคุณจะลงแพลตฟอร์มไหนก็ตามเนี่ยให้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะว่าถ้าทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบหรือว่าฝืนเนี่ยมันทำได้ไม่นานคุณก็ต้องล้มหายตายจากออกไปจากวงการ อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ work เอาง่ายๆเลยผมก็ไปติดตามเพจหนึ่งเพจย่อย ก็เป็นเป็นนักพากย์เกมที่ผันมาเขียนบทความ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถ้าเกิดคุณไปปรึกษาแม่งทุกกูรูบอกเลยว่าเพจนี้แม่งเจ๊ง เพราะคุณทำเหมือนแบบเหมือนตัวไอตูนน่ะเป็นการเอาประวัติศาสตร์มาย่อยให้อ่านง่ายๆอยู่ประมาณ แม่งยาวประมาณกระดาษ เอ สี่ แผ่นครึ่งอ่ะถ้าเทียบปริ้นออกมาได้ประมาณตีประมาณแผ่นหนึ่งแผ่นครึ่ง แล้วรูปรูปเดียว เป็นอะไรที่แบบเขาต้องบอกว่าไม่มีใครอ่านหรอกคนไทยแม่งอ่านหนังสือไม่เกินเจ็ดบรรทัด แต่เชื่อไหมครับภายในเวลาหกเดือนเจ็ดเดือนถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขามียอดผู้ติดตามเป็นเป็นแสนแล้วก็ทำหนังสือออกมาขายได้ ใครจะรู้ผมไปดูคลิปไปเจอคลิปแบบคลิปทอดไข่เจียวยังไงไม่ให้อมน้ำมัน สามล้านห้าแสนวิวรับรองได้แม่งไม่มีการจัดไฟใช้กล้องมือถ่าย แล้วแบบโอ้โหพระเจ้าคือผิดทุกหลักสูตรของกูรูในการทำคอนเทนต์แต่สามล้านห้าแสนวิว ที่สำคัญในคลิปเขาบอกเลยนะว่าสูตรนี้เขาไม่ได้คิดเองหรอกเขาได้มาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นพี่คนนั้นเนี่ยผมพอเดาได้ว่าเป็นใครแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งซึ่งซึ่งคลิปที่บอกว่าเป็นต้นคลิปเนี่ยล้านกว่าวิว อันนี้เป็นกระทะแบบกระทะเหล็กธรรมดาเตาแก๊สแบบไม่ได้ไฮโซอ่ะสามล้านห้าแสนวิวครับท่าน ดังนั้นบอกเลยว่าอย่ากลัวในการจะเป็น creator อย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ากลัวที่จะทำแล้วมันเสลอเพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเสลอแล้วมันอาจจะดังก็ได้ วันนี้นะครับ Sunday Coffee ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเป็น creator ใครที่อยากจะลองทำคลิปนั้นเดี๋ยวลองคอมเมนต์ดูได้ครับผมอาจจะทำเป็นซีรีส์นะครับแนะนำการทำคลิปแบบง่ายๆเริ่มต้นด้วยงบศูนย์บาท มือถือใกล้ตัวอุปกรณ์ในบ้านถ่ายทำคลิปสวยๆก็ได้อย่างคลิปนี้นะครับก็เปิดไฟเพดาน มือถือเครื่องหนึ่งอันนี้เป็นไมค์ติดปกแล้วก็ไฟดวงเดียวจบแล้วนะคุณได้คลิปนี้แล้วนะครับพบกันใหม่นะครับ Sunday Coffee สัปดาห์หน้า หกโมงครึ่งตอนเช้าวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกับ hobby ที่ ใช้ความรักและความทุ่มเททำให้เพื่อนๆดูครับสวัสดีครับบาย